สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
สาวๆหลายคนชอบวิ่งหนีคนที่เขาเข้ามาทุ่มเทให้กับคุณอย่างเต็มที่แล้วไปวิ่งตามคนที่เขาไม่สนใจคุณเหตุผลอาจจะเป็นเพราะคุณชอบความท้าทายหรือไม่อยากให้ใครมาดูถูกได้ว่าคบกันเพื่อหวังผลประโยชน์แต่หารู้ไม่ว่าความจริงแล้วการเลือกแฟนที่เป็นคนประเภทเจ้าบุญทุ่มหรือคนที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณอย่างเต็มที่เนี่ยเป็นอะไรที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งครับเพราะคุณสมบัติของผู้ชายแบบนี้แหละที่รักเราจริงๆดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สาม เหตุผลที่คุณควรเลือกแฟนเป็นคนเจ้าบุญทุ่มนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเสี่ยใหญ่หรือร่ำรวยอะไรแต่แค่มีใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้คุณอย่างไม่กักนั่นเองตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งเขามองว่าคุณมีค่าสำหรับเขาเสมอ เพราะพวกเขาคิดว่าไม่มีสิ่งไหนในโลกใบนี้ที่จะมีค่าไปมากกว่าตัวคุณเขาจึงทุ่มเทเต็มที่ให้กับคุณอย่างไม่เสียดายอะไรทั้งนั้นขอแค่ให้คุณมีความสุขแล้วไม่ทิ้งเขาไปไหนก็พอครับ ข้อที่สองเขาจะไม่ยอมเห็นคุณลำบาก คนที่มีลักษณะนิสัยเป็นเจ้าบุญทุ่มเขาจะไม่ยอมทำให้คุณต้องลำบากเขาจะทำทุกอย่างให้คุณสุขสบายที่สุดเท่าที่ตัวเขาจะทำได้ในเวลาที่คุณต้องประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆเขาคนนี้แหละที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มความสามารถของเขาครับ ข้อที่สามเขาจะทำให้คุณมีพลังทุ่มเทกลับไปให้เขาเช่นกัน คุณจะได้เรียนรู้ความรักที่แท้จริงก็ต่อเมื่อได้รับมันมาจากใครสักคนมนุษย์ทุกคนจะมีแรงตอบสนองการกระทำกลับไปให้อีกฝ่ายอย่างอัตโนมัติเหมือนคำที่ว่าดีมาก็ดีกลับร้ายมาก็ร้ายกลับยังไงล่ะครับเขาจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะตอบแทนด้วยการทำดีให้เขาเช่นกันและคุณจะเป็นคู่รักที่มีความรักที่แน่นแฟ้นแบบสุดๆเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับสามเหตุผลที่คุณควรเลือกแฟนเป็นเจ้าบุญทุ่มจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาลองเปิดใจให้คนที่เขาทุ่มเทความรักมาให้กับคุณบ้างแล้วจะพบว่าความสุขนั้นมีอยู่จริงเพราะผู้ชายที่ยังคิดเสียดายไม่กล้าให้อะไรคุณมากก็แปลได้ว่าเขายังรักตัวเองอยู่มากเช่นกันครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ